อ่ะนะครับทุกคนก็อยู่กับผมต่อเลยนะเอฟชนายุทธแล้วก็สเก็ตฟุตบอลในช่วงดึกๆแบบนี้นะครับผมมีข่าวร้ายสำหรับลิเวอร์พูลมาแจ้งนะครับ สื่ออย่างเดลันติกครับบอกว่าอาการบาดเจ็บ hamstring ของเวอร์จิล ฟานไดจ์ตอนนี้ครับเหมือนว่าจะหนักกว่าที่คิดเลยในเกมที่เขาเจ็บที่เจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะฮะโอ้โหต้องตามกันหน่อยซะแล้วในเกมล่าสุดครับต้องบอกว่าฟานไดจ์โดนเปลี่ยนตัวออกในช่วงพักครึ่งของเกมเลยนะครับแล้วฟานไดจ์ครับได้ปรึกษาอาการในเบื้องต้นไปแล้วและจะเจอกับผู้เชี่ยวชาญในวันนี้ก็คือคืนนี้แหละครับเพื่อตรวจสอบขอบเขตของอาการบาดเจ็บและดูว่าจะหนักหรือเปล่าจนต้องพักรักษาตัวนานแค่ไหนอะไรประมาณนั้นนะครับ จนถึงตอนนี้ครับยังไม่มีการยืนยันในช่วงเวลาที่เขาต้องรักษาตัวออกมาแต่การปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญจะช่วยให้มีความกระจ่างแจ้งมากยิ่งขึ้นก็ต้องรอฟังว่าจะเป็นยังไงนะครับ แล้วอาการบาดเจ็บของฟานไดจ์จะทำให้เจเกนคล็อปเหลือนักเตะอย่างเชอร์มาติปอิบราฮิมาโกนาเต้โจโกเมสรวมไปถึงแนทฟิลิปในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนะครับ มันถือว่าเป็นข่าวร้ายสำหรับลิเวอร์พูลนะเพราะว่าตอนนี้ครับพวกเขามีปัญหานักเตะเจ็บอยู่แล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหลุยส์ดิอาซเดโกโจตาอาตูเมโลเจมิเนอร์รวมถึงโรเบโตฟิมิโน่อย่างเงี้ย ลิเวอร์พูลในตอนนี้ครับเหลือเกมลงสนามในเดือนมกราคมอีก3นัดนะครับคือเกม FA ครับที่เจอกับวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์สแล้วก็เจอกับไบรตันแล้วก็เชลซีอีกในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษถือว่า2ทีมนี้หนักเลยนะครับ แต่ว่าอย่างก็ตามครับพอขึ้นเดือนหน้าลิเวอร์พูลจะมีเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ16ทีมสุดท้ายรอเจอกับเรอัลมาดริดเลยนะครับในวันที่21กุมภาพันธ์หรือว่าอีก7สัปดาห์ข้างหน้า ถือว่าเจองานหยาบอีกแล้วโอ้เจอคู่ชิงปีที่แล้วนะครับก็คือเรอัลมาดริดนะครับตอนนี้ลิเวอร์พูลนี่ส่ายหัวเลยครับต้องตามอาการบาดเจ็บของฟานไดค์มากๆนะตอนนี้ถือว่าเป็นตำแหน่งที่สำคัญอีกตำแหน่งหนึ่งเลยครับไม่รู้ว่าจะ rotation ยังไงแล้วสำหรับเจเกนคล็อปนะครับโอ้โหสาหัสมากๆเลยสำหรับหงแดงในปีนี้ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้คอมเมนต์เข้ามาให้ผมหน่อยครับจัดเลยครับวารุณ